สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำใบประเมินกิจกรรม Bedside ของนักศึกษา โดยจะเพิ่มเติมต่อจากภาพวิธีการสร้าง Logbook นะคะ โดยที่รูปแบบหน้าตาจะเป็นดังนี้ค่ะ ในตัวอย่างก็คือ จะมีคะแนนสำหรับการประเมินในเรื่องของความมีส่วนร่วมในกิจกรรม ความรับผิดชอบ เจตคติทางการแพทย์ และความตรงต่อเวลา เพื่อให้อาจารย์ได้ทำการประเมินในกิจกรรมนั้นๆ เดี๋ยวไปดูวิธีสร้างกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากสร้างฟอร์มขึ้นมาก่อน เริ่มแรกคลิกที่ปุ่มเมนู Form Management กดสร้างฟอร์ม คลิกที่รายวิชา ต่อมาให้คลิกเลือกชื่อวิชาที่ต้องการ สร้างฟอร์ม ทำการสร้างฟอร์มโดยใส่รายละเอียดต่างๆลงไป เริ่มจากใส่รหัสฟอร์ม ตั้งชื่อของแบบฟอร์ม และทำการเลือกประเภทของฟอร์มเป็นแบบ Rubric Score จากนั้นให้มาที่รายการคำถามคำตอบ และทำการคลิกเพิ่มส่วน ใส่ชื่อส่วนหรือชื่อของหัวข้อ รวมถึงสามารถใส่คำอธิบายของหัวข้อได้หากต้องการ คลิกเพิ่มคำถาม ใส่คำถามที่ต้องการ เมื่อเสร็จคลิกที่คำตอบ ทำการตั้งประเภทของคำตอบ ในวิดีโอจะตั้งเป็นแบบ Rubric Multiple Choice คลิกเพิ่มคะแนนและคำอธิบายคะแนน ใส่คะแนนลงในช่องตามลำดับและใส่คำอธิบายคำตอบ เมื่อกรอกเสร็จคลิกเพิ่มคำถาม ทำการเพิ่มคำถามอื่น ๆ ที่เหลือต่อ โดยมีวิธีการเดิม หลัก ๆ ของการสร้างอันนี้คือ การตั้งรายการคำตอบเป็น Rubric Multiple Choice และกรอกข้อมูลลงไป ในคลิปนี้ก็จะมีรูปแบบการประเมินอยู่ 4 ข้อคำถาม ก็คือ 1. ความมีส่วนร่วมในกิจกรรม 2. ความรับผิดชอบ 3. เจตคติทางการแพทย์ และ 4. ความตรงต่อเวลา ซึ่งทั้งหมดจะอยู่ในฟอร์มนี้ และเมื่อทำเสร็จในส่วนนี้ก็ให้ทำการคลิกที่ข้อมูลพื้นฐานของฟอร์ม เพื่อกลับไปทำการบันทึกฟอร์มเพื่อนำไปใช้งาน เมื่อมาถึงหน้านี้ฟอร์มที่เราได้ทำการสร้างก็จะปรากฏขึ้นมาแล้วค่ะ เราจะมาทำตัว Logbook ต่อกันเลยค่ะ โดยที่เราจะทำการเพิ่มการเข้าเรียน Bedside ลงในโมดูล ทำการใส่ชื่อโมดูลที่ต้องการและทำการกด Save ไปที่ Create Field เพื่อทำการเพิ่ม field การเข้าเรียนกิจกรรม Bedside ให้นักศึกษาได้เลือก ตั้งเป็น Main Field และตั้งค่าเป็นจำเป็นต้องทำ เลือกเป็นแบบบรรทัดแรก และ Field Type ประเภทของ Field ให้ตั้งเป็นแบบ List กดปุ่ม Add Remove List ทำการใส่ชื่อรายการลงไปทีละรายการ LR1 ห้องคลอดสามัญกับอาจารย์อาวุโส LR2 ห้องคลอดสามัญกับ Residents LR3 ห้องคลอด Septic กับอาจารย์ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 รายการที่จะปรากฏให้นักศึกษาได้เลือก เมื่อทำการ Add List จนครบแล้วให้ทำการกดปุ่ม Submit และ Add Field เพื่อไปทำในส่วนของ Main Field กันต่อเลยค่ะ คลิกปุ่ม Main Field เพื่อทำการ Add Task การระบุเงื่อนไขให้เลือกเป็นต้องการ คลิกปุ่ม Add Required Task เพื่อเพิ่มเงื่อนไข เลือก LR1 ห้องคลอดสามัญกับอาจารย์อาวุโส กดปุ่ม Apply Select Task ทำการใส่จำนวนขั้นต่ำที่ต้องทำ และทำการ Add Required Task ทำเช่นเดิมค่ะ วิธีในส่วนนี้ที่เรากำลังทำกันอยู่ คือการกำหนดค่าและแสดงให้นักศึกษาเห็นเงื่อนไขว่าต้องส่งงานนี้กี่ครั้ง และขั้นต่ำที่นักศึกษาต้องทำการเก็บบันทึก เป็นกี่ครั้งเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของผู้ที่ทำการสอน และเมื่อเสร็จแล้วในส่วนนี้อย่าลืมทำการบันทึกด้วยนะคะ ต่อมาให้มาทำในส่วนของ Assessment การประเมินกันต่อเลยค่ะ รอบนี้เราจะเลือกวิธีการประเมินเป็นรูปแบบฟอร์ม และให้ทำการคลิกที่ Add Assessment Form เพื่อนำฟอร์มแบบประเมินที่เราได้ทำการสร้างในตอนต้นมาใช้ในส่วนนี้ จากนั้นเราจะเห็นได้ว่ารหัสของฟอร์ม และชื่อของฟอร์มแบบประเมินจะปรากฏขึ้นมาค่ะ ในส่วนของผู้ทำประเมินในรายวิชา ให้เลือกเป็นต้องการ และเราสามารถกำหนดจำนวนของผู้ที่จะทำการประเมินได้ค่ะ ในการระบุสิทธิการมองเห็นให้ติ๊กผู้ถูกประเมินและ Supervisor ออกนะคะ และอย่าลืมติ๊ก Require ในส่วนนี้ด้วยนะคะ จากนั้นทำการกด Save ยืนยันเพื่อทำการบันทึกก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ